เอ้ย
Use OK Quick Chat สิบ in online สิบครั้งมันทำยังไงวะ
สรุปแล้วมึง
Let's go
เราจะโดนยำกัน เพราะว่ากูลืมไปแล้วว่าเล่นยังไงเยอะ
ไอ้เอ้ย <laughs>
แล้วไอ้นี่มัน เอ เอฟ เค ว่ะ
นี่มัน เอ้ย
แล้วมันเปิด แต่ไม่เริ่มมึงมึงวิบอีกแล้ว
ว้าว เอ้ยนี่นี่นี่กูจะแปมโอเคก่อนทำ quest อยู่ได้อุ้ย สวนนี่ชนแม่งเลย วู้
Fuck off ชิบหายละ
ได้อยู่เพื่อน ไปแล้ว
เอ้ย
เอ้ยเอางงงงงงดิเอา intense จังวะ
เราเล่นกันเป็นระดับหนึ่งเลย เอ้ย
ได้อยู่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 แกอยู่แกอยู่ โอ้ เอ้ยอย่างนั้นแหละ เอ้ยเอ้ย
โดดโดดเข้าวะเข้าเอ้ยเมื่อกี้กูแหลกนิดนึง
เข้านะเข้านะ เออโอ้โหอย่างลุ้น
ดูดูอย่างนี้เลยอะ
เออ มันค่อยๆเว้ยมันมาไม่ทัน
แต่นี่แหละนี่แหละยังไม่เลิก
เฮ้ย แล้วโอ้เชี่ยเดี๋ยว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 
เชี่ย กูบูทแล้วละ
โอเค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 
Fuck off
เอ๊ะ
แสงคิ้ว
อ่ามันไม่ได้มันไม่ได้ไม่ได้
<laughs> แม่งแม่งแม่งเปิดให้เราไปไกลแล้ว
จริง
ไปแล้วไปแล้วแต่มีเลอะหน้าโก โอ้โหนี่เป็นการเปิดว่ะ
ไม่ได้เหรอ เฮ้ยเป็นไง
สุดยอด
เฮ้ยเฮ้ย yes โอ้ย
มีมีคนรับให้กูมีคนรับให้กู
เอ้ย เอาจริงอีกฝ่ายแม่งเก่งเลยเว้ย
เก่งเก่งเล่นไม่เล่นได้เล่นไม่ดีเล่นได้แย่เลยล่ะ
เออ เฮ้ยเชี่ยมันเริ่มมันเริ่มมันเริ่มแบบ
ยูโทเปียคอลิเซียมเจ็ดไม่เคยเห็นว่ะ
ฮะเอาด่านใหม่เอาโคลอเซียมเอาโคลอเซียมเฮ้ย
ด่านใหม่มาเลย อืม
เปิดมาเออสวย กูชนแม่งออกไปละ โอ้ยมันเปิดกลับมาว่ะ เอ้ยกูปัดออกแล้วเอ้ยเอาไปละ
ไปแล้วไปแล้ว
สวย เอาเอาโอ้โหมึงเปิดกลับมาสวยมาก
โอ้
เอ้
สวยงาม
ย เด็บเป็นเหมือนกันเว้ย เฮ้ยเชี่ยวหายเลยเลยเลย
อืม
โอ้
หลุดหลุด
นั่นแหละนั่นแหละ เฮ้ย
เต็มเลยเอาเถอะ
โอ้เชี่ยเบี้ยวไปหน่อยเบี้ยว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 
เบี้ยวไปเยอะเลย
เอ้ยสวย โอ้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  หุยหุยหุย
กันอยู่กันอยู่ สวยสวยสวย
ไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้วเว้ยแม่งเด้งบูทไป ไม่ทันว่ะ
เอ้ย
แม่
เอาเอาแล้วเอาแล้วเฮ้ยเฮ้ยหน้าโกหน้าโก
เห็นแล้ว อืม
เออ
สวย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 
โอ้ยเมื่อกี้ไม่หยุดทันปุ๊บนี่หยุด
เอ้า เอ้ยสวยสวยสวยโอ้โหแม่งีสลับ
เอาด เอาดี
สลับสองคนเลย
เออ
เฮ้ยสลับพอดี
มันมาพอดี
เออมันชนป๊กพอดีแม่งเข้าไปเลยมึงมึงมึง
ชนไปดิ ได้เลย
โอเค
ไปฝั่งมันวะเข้าปะน่ะเฮ้ยเดี๋ยว
เข้าเปล่าเข้าเปล่าเข้าเปล่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ยไอ้เหี้ยเข้า
เดี๋ยวไปเลย ไปอะไรเงี้ย อันนี้ฟุกอันนี้ฟุก อันนี้ลูกฟุก
เหี้ยเอ้ยเอาจริงว่ะ
ปัญหา ปัญหาคือมันกันไม่ได้ไม่ได้เลยนะดู
เออดูดิมัน
ดูดิ
ไม่จริงเหี้ยเลยนะ
โคตร โคตรว่างอะเมื่อกี้
เออ โกโลกแล้วแบบ position กูอย่างดีก็กูอยู่หน้า
เออมึงอยู่หน้าอีกแล้ว ทำไมไปแตะลูก
ทำอะไรของมันอ๋ออ๋อโอ้ อุ้ยระวังนะเดี๋ยวท่าน
เอิม
อุ้ย the fuck เจ็ดเคคือมันแบบยิงตั้งแต่บ้านอ่ะลูกตรงด้วย
ไม่ทันอ่ะ
เออไม่เป็นไร <coughs> เอาดิเอายังไงยังไงยังไง
แม่งกันยากนะแบบลูกที่แบบตรงมาแบบนั้นอ่ะกันยากชิบหายเกมนี้
นี่โก เออ จริง แหมกันไม่ได้หรอก
มันยังกันไม่อยู่เลยแบบกันยากไอ้เหี้ยแม่งจะเด้งสวนไปเอ้ยได้สวยสวยสวยเลย
เออ
ไอ้เชี่ย
นั่นแหละนั่นแหละนั่นมุมดีมุมดีมุมดี ไอ
<chuckles> อยู่ดีๆมันก็เปิดให้กูกันเองอย่างเงี้ย <laughs>
<laughs> แม่งเอ้ย
เปิดสวยเปิดสวยเออเปิดสวยเปิดสวย
<coughs>
กูนี่วิ่งชิวเลยไม่มีบูทเลย <chuckles>
<laughs> เอาบูทหมดเหรอเมื่อกี้
บูทหมดบูทหมดไม่มีบูทเลย
เอาไปเลยไปเลย เฮ้ยเดี๋ยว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 
เข้าเหรอ บ้านะ
เข้าเฮีย โอ้มันสวนว่ะมันรอเคาน์เตอร์ว่ะแล้วลูกย้อยอย่างนี้ เด้งปั๊บ ถ้าจะกันอ่ะเหมือนเราต้องแบบเข้าโกเข้าไปอ่ะ
โอเค
เริ่มกะเป็นแล้ว
<laughs> กูเห็นนะไอสัตว์
เฮียมัวเอาแล้วเอาแล้วยังไง
เอ้ย
เรารอเทปเลย เฮ้ยเฮ้ยอย่าบอกนะเข้าอ่ะ
โอ้โหหนึ่งวิ
เชี่ยวิเดียว
กลายเป็น overtime อีก
อ่ะกูอยู่หน้าเปง
โอเค
โอ้แม่งไปฝั่งเราอะ
สวย อืม
อุ้ย เอ้ยยังไงน่ะยังไงน่ะ
ชิบหายละ
หวายโหมันพุ่งมา
โอ้
โหมันดักรอว่ะ what the fuck
เมื่อกี้เราเล่นพลาดกันเองไงฮะ
เออ <chuckles>
บุกมากันสองคนเลย
เนี่ยโอ้โหมันรอแบบสวนทีเดียวได้อยู่ได้อยู่โอเคโอเคเก่งเก่งเก่ง
กูต้องกลับไปหารถคันเดิมของกู Big Car
The Zep bro
สวัสดี
แบบดีมาก
ดีมากสองพันหก
ดีมากเลย แย่มากสองพันแปด <laughs> วีบีดีมากสองพันหกอ่ะผ่านไปอีกสองปีมันทำตัวไม่ค่อยดีก็กลายเป็นแย่มากเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนะแซดสวยอย่างนั้นอ่ะอย่างนั้นอ่ะ
<laughs> เต็มไปเลยเออมันข้ามโกไปเลยอะ
เฮ้ยเอ้า เอ้า
What the fuck was that <laughs>
เอ้าไปเลยเอออย่างนั้นแหละเฮ้ยเฮ้ยเข้ามานะ
จังหวะดีว่ะเมื่อกี้
สวยสุด
บังเอิญขอเก็บบูทก่อนแล้วกูไม่มีบูท
เฮ้ยเดี๋ยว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 กูทำครอบครัวตัวเอง
เต็มไปเลยมึง อุ๊ปส์
ไม่ <chuckles> เทรเดอร์ได้ได้กูก็ไม่มีบูธไปเลยไปเฮ้ยเฮ้ย
ว่างอีกแล้ว ว่างอีกแล้ว
เข้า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 ดิเข้าเออ
เอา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 
เดี๋ยวเอาเอาอะไรวะ
เชี่ย
เชี่ยเลยนะเมื่อกี้คืออะไรเอาแล้วโดนแย่งเก็บบูธ
โอ้โหเซ็งอ่ะ
เอาเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแล้วไม่เข้าฝั่งเรามันไม่เข้าฝั่งเราเอ้ยส่งกลับไปอื้อเอ้ยถอยหลังแล้วถอยแล้วถอย
เหยียดเคระดับนี้ระดับนี้มึงคิดว่ากูคือใครดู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 ปื๊ดเลยหันค่อยๆเหมือนเหมือนขับรถฝึกหัดอะบอกเลยมือใหม่หัดถอยครับ
โอ้ หัดถอยโอ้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 เดี๋ยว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 
บ้าจริง
อืมโอ้โอ้โอ้
สวยมาก สวยมากสวยมากสวยมาก
ทำไมมันไม่ขึ้นว่ากูเซฟวะลูกเซฟชัดๆเอ้าไปแล้วแปดวิมึงโดนกูมึงโดนกูแน่มึงโดนกูแน่มึงโดนกูแน่จังหวะนี้เอ้าโอ้โหหานั่นกันทัน
ไป ลกชิบหายเลย <laughs> ลกชิบหาย
<laughs>
แม่งมี achievement own goal หนึ่งอัน <laughs> โคตรหา
ใช่เหรอวะ
ก็มึงเตะเข้าโกทีแรกอะ